ก็สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา สิบ บาท รัชกาลที่ เก้า แบบหมุนเวียน ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะนะครับ ที่นำมาผลิตนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกที่เป็นสีเงินนะครับ เป็นโลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับ ส่วนด้านในนะครับที่เป็นสีทองเหลืองทั้งหมดนะครับ เป็นโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับ เป็นขอบเฟืองสลับเรียบนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้และทราบด้วยตนเองอยู่นั้น ผมก็จะไม่บรรยายเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญบ้างนะครับ ครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระปางวัดอรุณราชวรารามนะครับ หรือที่เรียกสั้นๆว่าวัดอรุณนะครับ หรือวัดแจ้งนะครับ ก็เป็นวัดโบราณนะครับ สร้างในสมัยอยุธยานะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ เหรียญสิบ บาท ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ก็ไม่ใช่เหรียญปีพศที่ติดอันดับ หนึ่งในสิบผลิตน้อย ในเหรียญสิบ บาท รัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนแต่อย่างใดนะครับ ด้วยจำนวนการผลิตนั้นก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ จำนวนการผลิตนั้นนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับ ถามว่าณปัจจุบันนี้นะครับ ขายได้ไหม มีราคาไหมนะครับ ผมตอบเลยนะครับว่าถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีราคานะครับ ก็ยังขายไม่ได้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่เท่าหน้าเหรียญเช่นเดิมนะครับ ก็คือ สิบ บาทครับ ในระบบหมุนเวียนนั้นนะครับ ก็ยังพอได้พบเจอเองอยู่นะครับสำหรับเหรียญ สิบ บาทปีพศนี้นะครับ ก็ถ้าว่าท่านใดนะครับ ได้พบเจอแล้วอยากจะสะสมไว้สักเหรียญนะครับ หากว่ารักและชอบในการสะสมเหรียญนะครับ อาจจะสะสมเพื่อความสุข สะสมเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจ หรือว่าสะสมไว้เพื่อเป็นการศึกษานั้นนะครับ ถ้าหากว่าได้พบเจอนะครับ หรือว่ามีอยู่นะครับ เหรียญสิบ บาท ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ก็สะสมไว้ได้เช่นกันนะครับ